กราบสวัสดีน้องๆ ที่น่ารักครับสำหรับวันนี้ไม่ได้มาสอนนะครับ แต่จะมารีวิวหนังสือที่ช่อง I Know Physics a Little ใช้เป็นคลังโจทย์ในการทำคลิปครับ เรียกได้ว่าสอนฟิสิกส์อย่างเดียวไม่พอครับ ต้องทำมาหากินกันสักหน่อยหนึ่งขอแนะนำให้น้องๆ ได้รู้จักกับหนังสือที่ชื่อว่าฟิสิกส์ขนมหวานครับ เขียนโดยพันตำรวจตรีชวลิตเลาหะอุดมพันธ์ โดยชุดหนังสือซีรีส์นี้มีทั้งหมด สาม เล่มครับ ตีพิมพ์มามากกว่า สิบ ปี เรียกได้ว่าเป็นหนังสือเคียงคู่วงการฟิสิกส์ม.ปลายมาอย่างยาวนานครับ โดยเล่มหนึ่งเป็นเนื้อหาของม สี่ เล่ม สอง เป็นเนื้อหาของม ห้า และเล่ม สาม เป็นเนื้อหาของม หก ครับ แต่จะเป็นการไล่เรียงเนื้อหาตามหลักสูตรเก่านะครับ เพราะหลักสูตรการเรียนฟิสิกส์ในปัจจุบันจะไม่ได้ไล่เรียงตามหนังสือฟิสิกส์ขนมหวานแล้วครับ และในบางเนื้อหาทฤษฎีก็ไม่ได้อัปเดตตรงกับหลักสูตรในปัจจุบันครับ ซึ่งอาจจะมีปรับเพิ่มลดกันบ้างในบางบท แต่ความสุดยอดที่แท้จริงของหนังสือชุดฟิสิกส์ขนมหวานเนี่ยคือโจทย์ที่อัดแน่นในทุกๆ บทครับ ไล่เรียงตั้งแต่โจทย์ง่ายไปโจทย์ยาก และไปจบที่โจทย์ระดับยากยิ่งกว่า ซึ่งในโจทย์เหล่านี้ก็มีข้อสอบ entrance แทรกเข้ามาเรื่อยๆครับสำหรับน้องสมัยนี้ที่ไม่รู้ว่าข้อสอบ entrance คืออะไร มันก็ประมาณข้อสอบ A level ที่ top form หน่อยครับ ประมาณ A level ปีที่ออกโจทย์ประยุกต์ยากๆเยอะๆครับ ดังนั้นสำหรับน้องๆที่อยากจะลองมือลองข้อสอบกันหน่อยเนี่ย หนังสือเล่มนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ และสำหรับน้องๆที่สนใจในช่อง I Know Physics a Little ก็ได้แปะแท็กผลิตภัณฑ์ลงในวิดีโอแล้วครับ ถ้ายังไงก็แวะเวียนเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับในวันนี้ช่อง I Know Physics a Little ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ